นี่ครับ นี่นะครับ หย่อนลงไปแป๊บเดียวกินเลยครับมาแต้มงามๆครับ ตัวนี้ไซโบครับ ผมมิดครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Toey_PTN นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปตกปลานะครับ ทุกคนวันนี้ก็อยู่ห้องครับ ก็ว่าจะประกอบชุดตกปลาสลิดนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าผมทำชุดเบ็ดตกปลาสลิดทำยังไงครับ ผม วันนี้นะครับ ผมก็จะทำชุด ตกปลาสลิดของผมนะครับ มีด้วยกันอยู่2แบบครับ ก็คือชุดเบ็ด ตะขอ ตกแบบเกี่ยวมันหมูนะครับ แล้วก็ชุดเบ็ดแบบ กระสือนะครับ แบบเป็น ตะกร้อตะข่ายอย่างนี้ครับ ว่าผมประกอบชุดยังไงครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอน การทำและอุปกรณ์ให้ฟัง เลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ครับว่าการทำ ชุดเบ็ดตกปลาสลิดทำยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังมาติดตามรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ ก็คือหลักๆก็จะมีทุ่นนะครับ อันนี้เป็นทุ่นตกกุ้งนะครับ ผมใช้เป็นทุ่นตกกุ้ง ไซส์ S นะครับไซส์ S ไซส์เล็กสุดนะครับ เพราะว่าเวลาปลาสลิดกินนะครับ จะได้มองอาการทุ่นง่ายครับ เวลามันต่ออะไรนี้ครับ ทุ่นจะได้จมเร็วครับ มันจะได้มองเห็นอาการของทุ่นง่ายครับ จะได้จับจังหวะง่ายครับ แนะนำให้เป็นทุ่นไซส์ S นะครับ จะได้มองอาการของทุ่นง่ายครับ แล้วก็ชุดเบ็ดที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นของยี่ห้อ Owner นะครับ ยี่ห้อ Owner เบอร์ 0.5 นะครับ แบบ ไร้เงี่ยงนะครับนี่ครับ แบบไร้เงี่ยงนะครับ diameter ของเบ็ดนะครับ ก็อยู่ที่ 0.37 เองครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเส้นลวดเหนียวนะครับ มันจะไม่ใช่เบ็ดทองนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ จะเป็นเบ็ด ไร้เงี่ยงนะครับ เวลาโดนปลานะครับ แล้วมันก็จะปลดออกจากปากปลาง่ายนะครับ มันก็จะ ไม่ได้เกะกะนะครับ นี่ครับเวลาปลดปลาจะได้ปลดง่ายนะครับ แล้วก็มี stopper นะครับสำหรับใส่ไว้หยุดทุ่นนะครับลูดขึ้นลูดลงนะครับ ตามระดับน้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราวัดนะครับแล้วทุ่นมันจะลูดนะครับ เราก็จำเป็นต้องใส่ stopper ล็อกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ทุ่นมันลูดนะครับ เวลาเราวัดปลาแรงๆนะครับ แล้วก็เอ็นนะครับ ผมใช้เป็นเอ็น4 ปอนด์หนึ่งครับพอนะครับเอ็น4 ปอนด์พอนะครับสำหรับตกปลาสลิดนะครับ เพราะว่าปลาสลิดมันไม่ได้แรงเยอะอะไรไม่ได้ตัวใหญ่มากมายอะไรครับใช้แค่4 ปอนด์ครับสำหรับปลาเขี้ยวๆก็ จะได้กินเบ็ดง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับผมใช้เป็นของยี่ห้อโปรไลนะครับ เอ็นยี่ห้อนี้ก็เหนียวดีนะครับ แล้วก็ชุดตะกร้อนะครับ ชุดแบบตะกร้อกระสือ ตกทุ่นนะครับ แล้วก็ทุ่นนะครับ ตะกร้อกระสือนี่ผมจะใช้อยู่ที่ เบอร์5นะครับ ตะกร้อ5 เซนนะครับ5 เซน6 เซนนะครับปลาสลิดกำลังดีครับ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ก็6 เซนนะครับ ถ้าอยากได้ตัวไม่ใหญ่มากกลางๆนี้ครับ ก็ประมาณเบอร์5ครับ ส่วนมากจะเบอร์5นี้จะติดดีครับ ที่ผมเอาไปตกดูนะครับ นี่ครับ ก็แนะนำเป็นเบอร์5นะครับ ตะกร้อชุดกระสือครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบชุด ตกแบบใช้ตะขอเบ็ดก่อนนะครับ ว่าประกอบยังไงครับ ครับ แล้วก็ลืมบอกอีกทีนะครับ ก็จะมีโลนะครับ โลเก็บสายนะครับ อันนี้ไว้สำหรับเก็บสายชุดตกปลาสลิดนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาครับไม่แพงครับ โลสำหรับเก็บสาย ชุดตกปลาสลิดผมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะประกอบ ชุดเบ็ดเลยนะครับ ชุดเบ็ดที่เขียวมันหมูตกปลาสลิดนะครับ ผมก็จะใส่ stopper เข้าไปก่อนครับ นะครับ เป็น stopper ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ทุ่นนะครับ ทุ่นตกกุ้งเข้าไปนะครับ ลูดเข้าไปเลยครับนะครับ เราก็ลูดเข้าไปเลย ลูดเข้าไปนะครับ ปกติผมก็ใส่แค่นี้พอนะครับ แต่ครั้งที่ผ่านมานะครับ ผมไปตกแล้วเวลาเราวัดปลาอย่างนี้ครับ ทุ่นตัวนี้นะครับ มันจะลูดลงมาติดกับตาเบ็ดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ แล้วเราก็ คอยปรับ ทุ่นตัวนี้ขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกทุ่นข้างล่างนะครับ เพราะว่าสายเส้นเอ็นนะครับ มันเส้นเล็กนะครับ แล้วมันก็เลยไม่ค่อยแน่นดีเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยต้องใส่ stopper หยุด หัวท้ายไว้เลยนะครับ ทุ่นจะได้ไม่ได้รูดบ่อยนะครับ นี่นะครับก็รูด stopper เข้าไปนะครับ stopper หยุดทุ่นนะครับบนล่างนะครับ ประมาณลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เรามัดตาเบ็ดใส่เลยครับทุกคนนะครับเราก็รูดตัวนี้ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนผมจะให้ดูตาเบ็ดอีกครั้งนะครับ ตาเบ็ดจะเป็นนี่นะครับ ตาเบ็ดแบบไร้เงี่ยงนะครับนี่ครับ บางดีนะครับบางดี ปลาอมมันจะได้ไม่คายนะครับบางดีแล้วก็แข็งดีนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ลองไปหาซื้อมานะครับทุกคนนะครับ ซองละไม่กี่บาทนะครับ ยี่ห้อโอเนอร์นะครับเบอร์นี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมัด ตาเบ็ดนะครับใส่กับ สายเอ็นเลยนะครับ นี่ครับวิธีมัดเบ็ด ตัวเล็กๆผมนะครับผมจะพับสายมาอย่างนี้นะครับ พับสายมาอย่างนี้แล้วก็ เอาตาเบ็ดอย่างนี้นะครับมาแนบ กับ ที่เราพับไว้อย่างนี้ครับแล้วเราก็จับสาย ตัวนี้นะครับ พันนะครับ พันรอบก้านตัวเบ็ดนะครับพันอย่างนี้นะครับพันอย่างนี้ เราก็จับตัวนี้ พันอย่างนี้ครับจะ 4-5 รอบครับ นี่ครับประมาณ4 รอบ 5 รอบครับ แล้วเราก็เอาสายตัวนี้นะครับ สอดเข้ากับ ห่วงตรงนี้นะครับตรงที่เราพับไว้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ลูดสายตรงนี้ครับดึงตึงๆครับนี่ครับ ดึงตึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีหัวนะครับเบ็ด เป็นเบ็ดตูดแบนนะครับ แล้วเราก็ดึงตึงนะครับ นะครับ พอเราดึงตึงๆแล้วนะครับเราก็จัด ให้สายเอ็นนะครับมาอยู่ด้านหน้าของคมเบ็ดนะครับมาอยู่ด้านหน้านะครับเวลาเราวัดมันจะได้ตวัดขึ้นโดนปากปลาง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดออกเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับชุดหน้าตกปลาสลิดแบบ เกี่ยวมันหมูนะครับแบบใช้ตัวเบ็ดนะครับแล้วเราก็ สายนะครับ ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับไม่ต้องเอายาวมากครับประมาณเมตรหนึ่งพอครับวาหนึ่งครับ เพราะว่าเวลาเราวัดปลาครับมันจะได้ทันปลานะครับ ครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ตัดครับ แล้วเราก็ มัด ตรงปลายนี้นะครับสำหรับ ที่จะไปใส่ครับ ปลายคันชิงหลิวเรานะครับ ผมมัดเลยนะครับ มัดเลยนะครับ มัดขอดเอาเลยครับ นี่ครับแล้วผมก็จะใส่ stopper ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่กับปลายคันชิงหลิวแล้วเราก็รูด stopper ไปเลยนะครับนี่ครับผมก็ใส่ stopper เข้าไป เวลา เราไปตกนะครับเราก็เอาห่วงตรงนี้ครับ ไปคล้องเข้ากับปลายไม้ของคันชิงหลิวนะครับแล้วเราก็รูด stopper ตัวนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับแล้วเราก็เก็บใส่กับโลเก็บสายเลยนะครับ ใส่กับโลเก็บสายแล้วก็พันเก็บเลยครับ เสร็จแล้วครับ1ชุดครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดตกสลิดแบบ เกี่ยวมันหมูนะครับ มันหมูก็ได้ ไข่เจียวก็ได้อะไรก็ได้ครับที่เป็นเหยื่อ ที่มันมันๆนะครับปลาสลิดมันจะชอบมันๆนะครับ มันไก่มันหมู ไข่วัวอะไรพวกนี้ก็ได้ครับนี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับชุดนี้ ต่อไปนะครับทุกคน ผมก็จะทำชุด กระสือนะครับ ชุดกระสือ ตกปลาสลิดนะครับ นี่ครับ ผมก็จะตัดลูกหมุนตรงนี้ออกเลยนะครับผมไม่ใช้ลูกหมุนครับผมจะ มัดติดกับ ตะกร้อเลยนะครับผมจะตัด หมุนตรงนี้ออกเลยครับ นะครับเอาตาลูกมุนออกเลยครับ สายนะครับผมจะใช้เป็นสาย ตัวนี้จะเป็นสาย12 ปอนด์นะครับจะเอาสาย ที่มัน เหนียวเหนียวนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาไปตกสลิดอย่างนี้นะครับมันจะลากเข้าใต้ผักบุ้งใต้หญ้าเวลามันพันกอหญ้ากอผักบุ้งนะครับเราจะได้ดึงขึ้นมาเลยนะครับสายมันจะได้ไม่ขาดครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาสายใหญ่นะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับเราก็เอา ตัวนี้ผมจะเอาหนังยางนะครับหนังยางรัดเป็น stopper แทนนะครับผมจะไม่ใส่ stopper ครับ stopper สูตรประหยัดครับอันนี้ ครับเราก็เอา เอ็นนะครับสอดเข้าไปในทุ่นเลยครับ สอดเข้าไปในทุ่น แล้วเราก็เอาเอ็นมามัดกับ ตะกร้อเลยครับ นี่ครับ ชุดกระสือผมก็ไม่ยากครับง่ายๆครับ แล้วเราก็เอาหนังยางตัวนี้นะครับทำเป็น stopper ครับ stopper สูตรประหยัดนะครับนี่ครับ หนังยางรัดกับเส้นเอ็นอย่างนี้เลยครับ รัดอย่างนี้ครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ชุดตกกระสือครับ ไม่ยากครับชุดนี้ทำง่ายๆครับ แต่ได้ผลแน่นอนครับ แต่ชุดนี้นะครับจะตกได้น้ำโล่งๆนะครับเพราะว่า ตะข่ายนี่ครับจะได้ลงไปข้างล่างนะครับหมายที่มันน้ำโล่งๆนะครับแต่ถ้าหมายในที่เป็น มีจอกมีแหนเราก็ต้องเปิดหน้าออกก่อนนะครับแล้วเราค่อยหย่อนชุดกระสือตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วเราก็เอาสายหน้าก็ไม่ต้องยาวมากครับก็สักบาหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับสายนี้ก็ประมาณบาหนึ่งนะครับ เวลาหย่อนมันจะได้หย่อนลงจุดง่ายนะครับไม่ต้องเอาสายยาวครับ นะครับ ประมาณ บา นิดๆนะครับ แล้วเราก็มัดเหมือนเดิมครับ ชุด ปลายเหมือน เรามัด ชิงเร็วนั่นนะครับ นะครับผมจะมัดเป็น2ปมอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเอาไปใส่กับปลายชิงดูนะครับ ผมก็จะ นี่ครับทำเป็นห่วงนี้ครับทำเป็นห่วงอย่างนี้แล้วก็เอาไปใส่กับ ตรงปลายไหมนะครับแล้วก็ลูดเข้าไปเลยครับตรงนี้จะไม่ใส่ stopper นะครับ นี่นะครับสำหรับชุดกระสือผมก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับวิธีการต่อชุดสายหน้าตกปลาสลิดของผมที่ผมตกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ หลังจากที่ผม เซตอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะเก็บใส่โลใส่กล่องไว้อย่างนี้ครับ เวลาเราไปตกเราก็ จะได้เอาออกมาตกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็เอาม้วนใส่กับถุงไว้อย่างนี้ครับ เวลาไปตกก็เอาออกจากถุงแล้วก็มาใส่ปลายคิงหลิวตกได้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการทำชุดตกปลาสลิดของผมนะครับ ก็หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปได้เลยนะครับ หาซื้อไม่ยากนะครับ ทุ่นตกกุ้งก็ซองละ10 บาทนะครับ stopper ก็ซองละ10 บาทครับ ก็อันนี้ ซองตัวเบ็ดนี้ก็ซองละ50 บาทนะครับ ผมซื้อมาซองละ50 บาทนะครับ แล้วก็สายเอ็นตัวนี้นะครับ เป็นของโปรไลนะครับ นี่เขียนว่าโปรไลครับ ของโอกาวะหรือเปล่าไม่รู้ครับ ฝั่งนี้เขียนว่าโอกาวะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา100 เมตรนะครับ4 ปอนด์ ม้วนละ80 บาทครับ ตัวนี้ครับ แต่ก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับนี่ครับ ใช้ได้หลายครั้งนะครับ100 เมตรนะครับ เราใช้ทีละเมตรนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะมากมายเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนสำหรับ ชุดตกปลาสลิดของผมนะครับ ถ้านาๆท่านใดสงสัยแล้วก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เพิ่มเติมที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบ ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่เข้าเพิ่งมาชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Toey_PTN ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ